สวัสดีครับ สวัสดีกับช่อง ดอกจานหน้าแล้งกรีนชาแนลครับ วันนี้พาท่านผู้ชมที่ ชมช่องนี้ครับ พามาดูออนซีเดียมครับผม สีขาวน้ำตาลเข้มครับ สวยงามมากครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะผมก็ปลูกไว้ในกระถางครับผม เครื่องปลูกก็จะเป็นมะพร้าวสับและก็ถ่านครับ ส่วนปุ๋ยที่ให้ก็เป็นออสโมโคสครับผม แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดครับ ออสโมโคสก็ใส่กระถางเลยครับผม ส่วนปุ๋ยเกล็ดก็ละลายกับน้ำฉีดอาทิตย์ละครั้งครับ ส่วนการให้ปุ๋ยก็ ให้น้ำก่อน7 โมงครับให้ทุกวันครับผม ถ้ามีเวลาก็5 โมงเย็นครับ อีกรอบหนึ่งครับแต่ตอนบ่าย ไม่ต้องรดน้ำครับ เพราะถ้าเกิดรดน้ำแล้วมัน เขาเจอความร้อนมากเกินไปครับโดนความร้อนมากเกินไป จะทำให้ต้นตายครับต้นเน่าครับผม อันนี้คือออนซิเดียมครับ ดูแลสบายตาครับ โอเคครับจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเป็นคลิปสั้นๆครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นช่องใหม่ครับผม ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูครับ ขอให้โชคดีนะครับโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ
อะไรตัวยักษ์